สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทยบ้านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับหลายคนคิดถึงนะครับหลายคนบอกว่าให้ผมมาทำการอัปเดตร้านกาแฟนะครับซึ่งร้านกาแฟร้านนี้นะฮะก็มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับบริเวณให้ลูกค้าได้นั่งชิลได้นั่งถ่ายรูปนะครับก็คือได้ทำการทำเป็นหลังคาต่อเติมเข้ามานะครับซึ่งเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้ซึ่งร้านวันนี้ก็ทำการเปิดขายปกติทั่วไปนะครับแต่ก็มีมาตรการในการที่ควบคุมนะครับเพราะว่าโควิดของเรายังไม่หายไปไหนนะครับก็มีป้ายในส่วนของการปิดเอาไว้ไม่ให้ลูกค้าเข้านะครับจะให้สั่งออเดอร์ข้างๆร้านนะครับตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับก็วันนี้เนี่ยที่พาทุกคนมาดูนะครับก็คือจะพามาดูในเรื่องของส่วนต่อเติมนะครับร้านค้าข้างๆนะครับเป็นบริเวณเอาไว้ให้ลูกค้าได้นั่งชิลได้นั่งถ่ายรูปบรรยากาศตอนนี้ชิลมากๆนะครับเป็นบรรยากาศบ้านๆตอนนี้นะครับได้ทำการนำร่มนะครับเป็นร่มกลางขนาดใหญ่เลยนะครับมากางบริเวณจุดที่ไม่มีหลังคานะครับซึ่งหลังคาของเราที่ต่อเติมเข้ามาก็ต่อเติมเข้ามานิดนึงนะครับก็ไม่ถึงข้างหน้าต่อเติมแค่ประมาณนี้นะครับเท่าตัวห้องนี้นะห้องห้องร้านนะครับโดยหลังคาที่ต่อเติมมาเนี่ยเป็นหลังคาเหล็กเมทัลชีทที่หลายๆคนเรียกกันนะครับและก็ใช้โครงเป็นโครงเหล็กนะครับทั้งหมดเลยนะครับทาสีทาอะไรมันจะได้ขึ้นนะครับแล้วรูปทรงเนี่ยมันก็ตรงกว่าไม้นะครับโดยโครงเหล็กนะครับก็จะทาสีเป็นสีดำเพื่อให้ตัดกับสีขาวในส่วนของตัวร้านนะครับซึ่งตอนแรกไอเดียก็คืออยากจะทาในส่วนของหลังคาเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยให้เป็นสีขาวด้วยแต่เนื่องด้วยวันนั้นที่ทำอ่ะช่างก็รีบๆด้วยแล้วฝนมันก็ตกด้วยก็เลยไม่ได้ทำการทาสีอะไร และหลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะไอตัวที่ทำต่อเติมเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ตัวต้นไม้ที่อยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยมันกระทบไปด้วยหรือเปล่าเรื่องการเจริญเติบโตเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็คือต้นไม้นะครับที่มันอยู่ด้านข้างตรงนี้เนี่ย เรามุงหลังคานะครับก็คือหลังคาแค่ครึ่งเดียวนะครับโดยครึ่งหนึ่งก็มันจะรับแสงแดดนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ตรงประมาณนี้นะครับมันก็ลงประมาณนี้เนาะก็ได้รับแสงแดดอ่าอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งก็จะไม่ได้โดนนะครับแต่ผมเชื่อว่าต้นมันโตขนาดนี้แล้วไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการเหมานะครับ เป็นการจ้างช่างรายวัน แล้วก็การซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเป็นทางเราเนี่ยทำการซื้อ โดยการซื้อเนี่ยก็คือช่างเขาก็จะ list สเปคมาว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรบ้าง เราก็จะเอารายการนี้ไปซื้ออยู่ที่ร้านวัสดุ ค่าช่างนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเสียไป สามพัน บาทแล้วก็ในส่วนของค่าอุปกรณ์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทประมาณนั้น ก็รวมแล้วราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต่อเติมเข้ามาเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้นั่งได้แบบ ชิลๆนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคมากๆนะครับ เป็นโซน private ให้ลูกค้าได้นั่งชิลได้นั่งคุยกันได้นั่งถ่ายรูปด้วย ก็สำหรับลูกค้านะครับที่ผ่านไปผ่านมาหรือมาวัดหลวงปู่สวงมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็สามารถนะครับมาเที่ยวมากินมานั่งชิลนะครับ อยู่ที่ ร้าน coffee ของเราได้นะครับ คืออยู่ที่บ้านสะเรนะครับ หมู่ที่หกตำบลอโพนอำเภอประเชษจังหวัดสุรินทร์หรือเข้าไปที่เพจนะครับ เพจ bon bon Coffee นะครับยังไงก็เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์หรือเป็นไอเดียอะไรต่างๆนะครับ ให้กับท่านที่สนใจกำลังเปิดร้าน coffee หรือเป็นเอาไว้ทำเป็นไอเดียในการที่สร้างบ้านก็ได้เช่นกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปอัปเดตนะฮะให้กับทุกคนนะครับ ได้รู้นะครับว่าร้านไปถึงไหนนะครับสำหรับพี่ที่ขอการอัปเดตร้านค้ามานะครับไม่งั้นผมจัดให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ